มาก็ได้ยินเสียงคกเสียงสากเลยพี่น้อง พอกันย่ำคำ <coughs> ย่ำมืดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับมืดแล้วท่านผู้ชมขั้วมาลงปงเปง นะครับขั้วบานเจลอตเตอรี่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ได้ยินเสียงคกเสียงสากอุ้ย อ่า มื้อนี้
อันนี้ซุปค่ะ
มื้อนี้เมนูซุปป่ะเจ
ซุป
มืออาชีพอีหลีพี่น้อง ซุปหยังเจ
ซุปมะเขือค่ะ
ซุปมะเขือพี่น้องซุปมะเขือพี่น้อง
เสร็จแล้ว
นี่ บ่ได้ใส่ปลาทูใส่หยัง
ซุปมะเขือบอบอบอ
อ่าซุปแบบใส่ใส่น้ำปลาร้าแบบบ้านๆอ่ะสวัสดีครับเจลอตเตอรี่
ซุปบ้านๆใช่ นี่ค่ะ
ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ นะครับคืนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้ย
อ่าเมื่อคืน เอฟ ซี เพิ่นกะสะออนน้ำ
ฮะ
สะออนเพิ่นมาปิ้งปลาร้าเอาซั่น
โอ้ยแซ่บแห้ง
แซ่บเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแห้ง แซ่บอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้ เออ หลังจากรุ่นจนนาลาก็ได้มาจำปลาร้าพี่น้องจำปลาแดก
แม่นเสร็จแล้ว
เออ เอามื้อมื้อนี้ได้กินลาบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะลาบ
ลาบหมูพี่น้องเจแล้วล้วนเนาะอย่างเรียบร้อยแล้ว
แมน
อันนี้ตะวินเพิ่นจะบ่กินรสจัดเจแล้วจะแยกไปให้
แมนค่ะ
เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องซุปมะเขือ อ่า
แล้วเลยเด้ค่ะแซ่บ
นะครับ แล้วแล้วมาเจ
แมน
หน่อไม้ไล่บานเฮาพี่น้องถุงละเศร้าอันนี้สี่สิบบาทบักหลาย
อะไรอีหลีเนาะ
มื้อหลังมื้อหลังซื้อมาแกงบ่
หึ
เนาะซื้อมาแกง
แม่น
ของแซ่บของนัว อ่าหัวลกหัวหล่อน <laughs> ขาดบ่ได้พี่น้อง อ่าเอานะครับท่านผู้ชมอ่าคืนนี้นะครับคืนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี มารับชมครับพ่อจ่อยอุดรนะพี่น้องเด้อ นะเพราะว่าพ่อเพิ่นบอกว่าบ่าวเฒ่าวันลงเลย นะครับลงเลยนะครับมั่นใจ นะครับฟ้าวลงเลยบ่าวเฒ่านะครับงวดหกสามเขาของเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เขา นะครับมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อลงให้ เอฟ ซี คือเก่า นะครับ อันนี้กินลาบพี่น้องลาบหมู นะครับลาบหมูบรรยากาศมื้อนี้อยู่ตลาดฝนก็ตกท่านผู้ชมเอ้ยเปียกมัดบ่าวเฒ่าทั้งสองดาวแต่มันตกแห้ง อืม อ่าแม่ครัวพี่น้องตะกี้ก็ส้มตำแล้วก็เฮ็ดลาบน้ำตกขาย
เดี๋ยวอัน เอฟ ซี ก็จะว่าโอ้ยเจ๊จะเป็นเจ้าเป็ดเบิร์ดเนาะปฏิบัติล่ะ
เออ ทายเบิ่งจักหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับบ่าวเฒ่าทายเบิ่งค่อยได้เวลาจักหน่อยพี่น้องผู้ใดบ่มักเบิ่งกะลี่เบิ่งเอานะครับท่านผู้ชม
เติมเพียให้เบาเถาจักหน่อยกัน
บ่ต้องเผ็ดหลายเจ
ฮะ
นะ
เออพอดี
อืม พูดนะสองรอบสามรอบบักพริกพี่น้อง
เสร็จแล
เออ้เอานะครับ
ว
คืนนี้จะพาไปรับชมนะครับพ่อจ่อยอุดรพี่น้องงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้องวดหกสามนี่ก็เข้าเข้าตรงๆแต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เข้าแต่ว่างวดนี้พอมาลงเลย ลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้ก่อนเพราะว่าเซียนตัวจริงพอมันมา ออกแล้วต้องลงให้เลยบ่ต้องรอนะพอมาบ่บ่อยากให้รออยากให้ เอฟ ซี ลงให้เห็นเลย
เจ๊ไปเอาน้ำปลาจะข้าวดีกว่า
อันนี้ก็เจ้
น้ำปลาจะข้าวก่อน
<laughs> เจ้ไปเอาน้ำปลาเบิ่งพี่น้อง น้ำไม่ไร เป็นแต่แกงแซ่บนะพี่น้องเนาะซุปบะเขือก็เป็นแต่แซ่บกับข้าวเหนียวห่อนๆข้าวเหนียวบ่าวเฒ่ากัน อ่าปั้นไปแล้ววังแรงมาวังแรงปั้นกับปลาร้ามื้อวานนี่แหละ อันนี้พี่น้องลาบหมูอืม อ่ะเรียบร้อยท่านผู้ชมมื้อนี้บ่
เรียบร้อย
มื้อนี้บ่ได้ทายตอนกินให้เบิ่งดอกพี่น้องมื้อนี้ได้กินลาบอยู่ ลาบหมูท่านผู้ชม ครับลาบหมู กับซุปบะเขือ
ตักหมดเลย
ครับซุปบะเขือก็เป็นแต่แซ่บพี่น้องแต่ว่าบ้านเราอยากอยากนี่แหละพี่น้อง
แมนอันนี้ก็แซ่บ
เออ
มื้อนี้รสชาติแซ่บ
บ่บ่เหมือนได้เจหลายพวก
ยาหัวมันกินเลยเฮา
เพราะว่าอันนี้ตะวินต่างหากอ้าวท่านผู้ชมนะครับไปชมไปฟังน้ำกันบ่ได้ทายตอนกินให้เบิ่งดอกพี่น้องนะครับขอบคุณกับขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นมักเบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่เพิ่น
ค่ะขอบคุณโอ้
ผู้ที่เพิ่นบ่มักเบิ่งก็ขอบคุณที่กันพี่น้องนะครับลี่เอาได้อท่านผู้ชมเด้อบ่าวเฒ่าทายเพราะได้เวลาเอาจำไปชมไปฟังน้ำกันพ่อจ่อยอุดรนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมพ่อจ่อยอุดร นะครับ เพิ่นว่า ลงเลยนะครับอืม ลงตองวดเลยบ่ต้องรอบ่ต้องหยังพี่น้องนะเพิ่นว่าออกปุ๊บลงได้เลยนะครับงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพื่อ เอฟ ซี เพื่อมักเพื่อชอบนะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจองลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับงวดหกสามกับมาตรงๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้านะครับยามเข้าเราชื่นชมยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจคอมเมนต์สุภาพนะครับทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูเพิ่นก็อยากให้ถูกนะครับอยากให้ถูกแล้วพี่น้อง นะครับอ่างวดถูกก็มีงวดบ่ถูกก็มี นะครับพ่อเพิ่นว่ามั่นใจแล้ว นะครับลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเลยมาฟังมาชมน้ำกันนะครับเวลาตอนนี้นะครับท่านผู้ชม สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเด้อเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นจะพักผ่อนนะพี่น้องนะ มาฟังมาชมน้ำกัน สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ครับเป็นยังไงพ่อฝนตกบ่
โอ้ยตกซุมื้อเด้บ่าวเฒ่า
ทั้ง ทั้งอุดรเฮาตกซุมื้อนะพ่อเนาะ
เที่ยวตกเที่ยวเซาอยู่นี่ล่ะวะเมื่อวานนี่ตกแห้งเติบ
อ่า กินข้าวแลงแล้วบ่พ่อ
กินแล้ว
ได้ยังได้ยังกินแลงแล้วมื้อนี้พ่อ
โอ้ยบ่มันย้ายเราปิ้งไก่บ้านบ่มื้อนี่
อ่ะข้าวทาตลอดพ่อตำบักหุ่งน้ำบ่
ไก่บ้านตำบักหุ่งกันตัว
<laughs> ของแสบบ้านเฮานะพ่อเนาะอืม
ครับ
ผมก็กินง่ายๆแหละผมซุปมะเขือ พี่น้อง หวานจุ้ยๆซุปมะเขือพ่อ
โอ้ย ซื้อบักเขียก็แซ่บเด้บ่าวเฒ่า
มือว่านมือว่านก็จำ จำปลาแดกไงจำปลาร้าไงอ่า
ทำไมมันมันก็เป็นแต่แซ่บแต่ละบ่าวเฒ่าจำนะ
มือว่านมือว่านหลุดรางวัลนาลาได้พ่อเออ
พ่อคือการว่าบ่าวเฒ่าเอ้ย
บ่ถูก เออบ่ถูกนาลาเลยพี่น้อง นาลานาซีดอ้าวบาท
อ้าวบ่เป็นหยังเขาว่าเท่าหมุนง่ายดอก
อ่านะพี่น้องเนาะมีงวดถูกงวดบ่ถูกท่านผู้ชมนะครับสู่กันต่อได้อพี่น้องเด้อนะครับแอบงวดมันก็มีนะพี่น้องเนาะแอบบ่เป็นหยังเอาได้แล้วมันบ่พ่อ
ได้แล้ว
อ่ามั่นใจแล้วบ่
ก็ว่ามันมั่นใจอยู่ที่บ่าวเฒ่างวดใดก็มั่นใจซุงวด
อ่า มั่นใจสุงวดละพ่อมาบ่มั่นใจ
แนวแนวผู้เฮ็ดมันก็มั่นใจเนาะบ่าวเฒ่าเนาะมันเคยได้เคยถึกนะ
อ่า นะพ่อเนาะ อ่า งวดหกสามกับเขาตรงๆนี่พี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาบ่เขาเฮาก็ว่าบ่เขาเอาเอาเลยพ่อพ่อจ่อยอุดร ครับสิบหกกันยายนหกแปดเอาครับพ่อ
วิ่งบนล่างก็เก่าเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
ครับวิ่งครับ
บนล่างวิ่งเก้ากับศูนย์เด้อมันนี่เด้อ
เก้ากับศูนย์บนล่าง สูตรนี้เป็นบนล่างครับพ่อเนาะ
แม่นบ่าวเฒ่า
อ่าสูตรนี้เป็นบนล่างครับเก้ากับศูนย์ ครับ
โค้งสุดท้ายพ่อจังสิคัดเป็นล่างเป็นล่างเป็นบนให้ดอก
โค้งสุดท้ายพี่น้องงวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นส่งให้เบาเถาอยู่เด้ หกห้า นะครับหกห้ามาห้าหกนะพ่อเนาะ
แม่นหกหางคือมีผู้มักนำดอกมาเถาะ
เออ ตัวเก่า
แต่พ่อเป็นผู้เฮ็ดพ่อยังบ่ซื้อเนาะ
เออ เออเอาจับคู่ตัวไหนพ่อ
จับคุยถ้าเก้ามากก็จะเป็นเก้าศูนย์
ครับ
แล้วก็เก้าสอง
เก้าศูนย์เก้าสอง
เก้าสาม
เก้าสามครับ
ถ้าศูนย์มากก็จะเป็นศูนย์เก้าศูนย์สอง
ศูนย์เก้าศูนย์สอง
ศูนย์สามเบาเถา
ศูนย์สามโอ้เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากลับในตัวเลยตัวนี้พ่อ
แมนเคยเป็นมันมาอย่างสั้นแม่บ่าวเถา
อ่า ครับ เก้ากับศูนย์ตัวไหนเด่นกว่ากันพ่อหรือเด่นทั้งสองตัว
พ่อก็ว่ามันศูนย์เนี่ยสิเด่นกองมันเนี่ย
ศูนย์บอกพ่อ เพราะว่าเด่นศูนย์ถ้าลักเก้านี่เน้นตัวไหนพ่อเน้นคู่ไหน
เน้นตัวเก้าศูนย์
อ่าวงกลมเก้าศูนย์นี่แล้วบอกพ่อ
ครับผม
วงกลมเก้าศูนย์ ถ้าลักศูนย์เนี่ยพ่อ
หลักศูนย์นี่มันจะเป็นศูนย์สองหรือว่าเท่าเด้อ
วงกลมศูนย์สองถ้าลักเก้ามีตัวร่องบ่พ่อ
ตัวร่องนี่ก็คือเก้าสาม
ตัวร่องคือเก้าสามนะพ่อเนาะ ถ้าลักศูนย์เนี่ยพ่อตัวร่องตัวไหนหรือร่องทั้งศูนย์เก้าทั้งศูนย์สาม
เป็นศูนย์ศูนย์สามเบาเท่า
อ่าศูนย์สามตัวพ่อเพิ่นเน้นหลักศูนย์อ่า นะครับบ่มีชุดสามตัวนะพ่อเนาะ
บ่มีบ่าวเฒ่า
อ่า สองตัวพี่น้องนะครับชุดนี้จะเป็นชุดบนล่างนะครับผมอ่าถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจได้พี่น้องได้คือบ่าวเถาว่าพ่อเพิ่นว่าลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นเลยนะครับออกปุ๊บลงได้เลยพี่น้องบ่ต้องรอนะครับพ่อเพิ่นก็มั่นใจละผู้เพิ่นคำนวณนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มั่นใจ อ่า นะครับถ้าห้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับสั่งจองลอตเตอรี่พี่น้องบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆคือบ่าวเถาว่าเบิ่งไว้ก่อน จะมาบ่นะครับท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน ท่านผู้ชมพ่อจ่อยอุดรนะพี่น้องเด้อ นะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม เลขเด่นเลขวิ่งเก้ากับศูนย์นะพอเนาะ
ครับผม
อ่าแต่ว่าพอเพิ่นถ้าถ้านักนักไปทั้งศูนย์นะพี่น้องเด้อ นะครับถ้าลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามวงกลมที่เก้าศูนย์ตัวรองเก้าสาม นะครับถ้าลักศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สามวงกลมที่ศูนย์สองตัวรองศูนย์สาม อ่า ถ้าเก้านี่มักเก้าศูนย์เป็นบ่พอ
แม่นบ่าวเฒ่า
อ่าพอมักเก้าศูนย์ถ้าศูนย์มักศูนย์สองนะพอเนาะ
แม่น
อ่าอ่าพี่น้องผู้ใดมีครับ
แต่ว่าคันเลขตัวติดสองมันสิไปข้างล่างบ่ได้บ่าวเฒ่าเด้อ
ถ้าติดสองคือเก้าสองกับศูนย์สองนี่บ่พอ
แม่น
อ่าเพราะว่าถ้า
ไปข้างล่างหลายกว่า
อ่าถ้าติดสองจะมาลางนะพี่น้องได้เก้าสองกับอ่าศูนย์สอง นะถ้าติดหลักสองจะมาลางพี่น้อง ผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆท่านผู้ชมจับมาใส่ ตัวเด่นอ่าตัวเด่นของพ่อเพิ่นเก้าศูนย์กับศูนย์สองใครมีหลักร้อยแม่นๆ จับมาใส่ได้พี่น้องเด้อ นะแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมพ่อจ่อยอุดรนะพี่น้องเนาะสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอครับผม ลงให้ก่อนให้ เอฟ ซี ได้เห็นก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่า บ่ต้องให้รอโดนพี่น้องนะครับ พ่อกันว่า เสี้ยนของแท้ขึ้นลงได้เลยนะครับ แต่ว่าพ่อจะมีชุดล่างให้อีกเป็นบ่พ่อชุดล่างอย่างเดียวครับไกลๆโค้งสุดท้ายพ่อเพิ่นถึงจะให้นะครับผม ชุดนั้นจะเป็นชุดล่างอย่างเดียว นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนสักนิดละครับพ่อ
ครับผม
ครับขอบคุณพ่อจ่อยอุดรครับผม ให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับให้ เอฟ ซี เฮงๆด้วยพ่อเด้อ
ครับผม
นะครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ อ่านะครับท่านผู้ชม พ่อจ่อยอุดรนะครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณพ่อจ่อยอุดรนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณพ่อหลายๆนะพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นก็อยากให้ถูกพุ่นละพี่น้องนะครับงวดถูกก็มีงวดบ่ถูกก็มีท่านผู้ชม นะเป็นแนวทางคือบ่าวเฒ่าว่านะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับผม ที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้นะครับ เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆคือบ่าวเฒ่าว่านะครับทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกนะครับผมแต่ว่านะครับงวด งวดแม่นก็มีงวดถูกก็มีงวดบ่ถูกก็มีท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้โชคให้มานอ่าให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อนะพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ